สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ยายสุพาทำข้าวต้มผัดจ้ะ มะพร้าวกล่องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ไผชอบมันๆก็ใส่หลายกว่านี้ก็ได้จ้ะ แต่ว่าต้องเคี่ยวกะทิให้มันแตกมันก่อนนะจ้ะ มันจะได้มัน แต่สำหรับของยายสุเฮ็ดง่ายๆจ้ะ กะทิกล่องหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ต้มให้มันเดือดๆเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ข้าวต้มผัดเป็นขนมพื้นบ้านเนาะจ้ะ ขนมสมัยแต่กี้ คนทุกมื้อนี้คนก็นิยมกินกันอยู่จ้ะ แต่ว่าก็บางคนก็ขยันเฮ็ด บางคนก็บ่ขยันเฮ็ดเนาะจ้ะ ใส่เกลือจ้ะ
เกลือ
เกลือ น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลถ้วยหนึ่งนะจ๊ะ ผู้ใดมักหวานก็เพิ่มถ้วยครึ่ง หรือ 2 ถ้วยแล้วแต่เนาะจ้ะ ทั้งหมดนี่ต่อข้าว 1 กิโลเนาะจ้ะเนาะ คนจ้ะ คนให้เข้ากัน บ่ได้มาสอนให้ทำอาหารเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายสุเฮ็ดข้าวต้มผัดกิน ก็เลยถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งนำจ้ะ สไตล์ยายสุก็เฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะ บ่ต้องเรื่องมาก ทำเท่าที่เฮามีของมีหยังก็เฮ็ดตามนั้นจ้ะ ข้าวเหนียว 1 กิโลเนาะจ้ะเนาะ 1 กิโลก็แช่น้ำไว้จักคืนหนึ่งเนาะจ้ะ จริงๆก็ต้องให้สะเด็ดน้ำจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่านี่แหละจ้ะ ซาวเอาแต่ข้าวออกมา จ้ะ เอาน้ำออกจักหน่อย น้ำออกนิดหน่อย แล้วก็เอาข้าวใส่จ้ะ ข้าวต้มผัดนี่กินได้เรื่อยๆเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดปริมาตรหลาย เฮ็ดน้อยๆบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ มันก็จะยุ่งยากหน่อยหนึ่ง ทำให้ยากมันก็ยาก ทำให้ง่ายมันก็ง่ายจ้ะ แล้วก็ใส่ถั่วดำลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง ผัดจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ผัดจนกว่าน้ำมันจะเริ่มแห้งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ นี่เดือดแล้วจ้ะ ให้ข้าวมันสุกจักหน่อยหนึ่ง เวลาเฮาเอาไปนึ่งซี้เนาะ เวลาเฮาเอาไปนึ่งมันจั่งสิได้สุกไวจ้ะ เอาแบบข้าวสุกจักหน่อย แต่ว่าอย่าให้ข้าวมันเละนะจ๊ะ มันสิบ่แซ่บ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันดูบ่น่ากินนำ ข้าวต้องมันเป็นเม็ดนำ จ้ะ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ ให้มันเข้ากัน ให้ข้าวมันสุก ถั่วดำนี่ต้องต้มให้สุกก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ต้มให้สุกก่อนจั่งเอามาใส่ เอามาผัด เพราะว่าเวลาเฮานึ่งมัน ถั่วดำมันก็สิได้บ่ต้องใช้เวลานาน ถั่วดำเฮาอาจจะต้มก่อนหน้านี้ประมาณชั่วโมงครึ่ง ให้มันสุกก่อนจ้ะ ค่ะ ได้ที่แล้วจ้ะ เนี่ย ก้นมันไหม้จักหน่อยหนึ่ง แต่บ่เป็นหยัง เฮาคนๆให้เข้ากัน เพราะว่าข้าวที่มันไหม้มันสิได้บ่แข็งเนาะจ้ะเนาะ คนให้เข้ากันไปเลย
เออ เป็นไง
จ้ะ คนไปเรื่อยๆจ้ะ น้ำมันเริ่มจะแห้งละ ให้มันเข้ากันจ้ะพี่น้อง ดูคือจะยุ่งยากคือจ้ะพี่น้อง แต่บ่ยุ่งยากดอกค่ะ นี่เลยจ้ะ ข้าวผัด เอ้ย ขนมผัด ข้าวต้มผัด บ่แม่นข้าวผัด ข้าวต้มผัดจ้ะพี่น้อง มันก็แล้วแต่คนเขามัก บางคนเขาก็เฮ็ดอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ บางคนเขาก็เฮ็ดแบบข้าวที่นึ่งเรียบร้อยแล้วเอามาห่อเนาะ แต่ว่านี่มันเป็นข้าวต้มผัด ที่ว่ายายสุก็เรียนรู้จากคนเฒ่าคนแก่สมัยตะกี้แหละ จากแม่เจ้าของนี่แหละจ้ะ เพราะว่า นะจ้ะ เสร็จแล้ว เข้าที่แล้วจ้ะ ใบตองก็จะเอาใบตองจากช่องแข็งเนาะจ้ะ มาล้าง ล้างให้สะอาด แล้วก็ให้มันแห้งๆ จักหน่อยหนึ่ง ก็มาย่างไฟอ่อนๆ จ้ะ จะเหม็นมากเลยเด้อจ้ะพี่น้องอยู่ในบ้านนี่ เพราะว่าใบตองย่างจั่งซี้ ใบตองมันบ่ได้ใบตองสดเนาะจ้ะ ใบตองที่มันอยู่ในช่องแข็ง แล้วเอามาเผาไฟจั่งซี้เหม็น แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ มันก็ธรรมดาแหละจ้ะ เพราะว่าใบตองมันบ่สด เดี๋ยวเฮ็ดนึ่งเรียบร้อยมันก็แซ่บเอง นี่แหละจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ สิเอาไปลวกน้ำร้อนก็ได้นะจ้ะ แต่ว่ายายสุย่างจั่งซี้เลย ง่ายๆ ดีจ้ะ ค่ะ กล้วยน้ำว้าแค่ครึ่งหวีนะคะ ต่อข้าว 1 กิโล ยุคประหยัดจ้ะ หาได้เท่าใดก็ใส่เท่านั้นจ้ะพี่น้อง ก็กล้วยน้ำว้าก็หาซื้อได้ง่ายทั่วไปนะจ๊ะ ตามร้านอินเดียจะมีขาย ร้านไทยก็จะแพงจักหน่อยหนึ่งจ้ะ ร้านอินเดีย ร้านแขกนี่ก็จะถูกขึ้นมาหน่อยจ้ะ มันอาจจะเป็นกล้วยที่บ่ค่อยสุก แต่เฮามาสามารถเอาซื้อแล้วมาห่อกระดาษไว้ จัก 3-4 มื้อมันก็สุกได้ละจ้ะ นี่ ผ่าเลยค่ะ ครึ่งหนึ่ง ผ่าเข้าไป สิผ่าแบบครึ่งต่อครึ่งก็ได้จ้ะ แต่ว่าเฮาใส่ยุคประหยัดจ้ะพี่น้อง ย้านแต่มันสิบ่พอ เพราะว่าข้าวหลาย กล้วยแค่ครึ่งหวี ก็สิใส่เข้าไปเอา แต่ว่าก็แซ่บอยู่จ้ะ ผ่าสี่ส่วนก็ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่คนมัก ผ่าสองส่วนก็ได้ แล้วแต่คนมัก แต่ว่ากล้วยน้ำว้าถ้าแก่สุดๆ สุดๆ แล้วมันจะหวานมากจ้ะ นี่หม้อซึ้ง หม้อซึ้ง ที่หม้อสเตนเลสที่นี่นะคะ ห่อเลยค่ะ ก่อนจะห่อก็เอาน้ำมันทาใบตองก่อนเด้อพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ข้าวต้มผัดบ้านเรา จ้ะ ใส่กล้วยเข้าไป เอาปานิดจักหน่อยหนึ่ง อาจจะบ่ค่อยสวยงามปานใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับใบตองนำ แล้วก็ยายสุบ่ค่อยมีฝีมือ เอาง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ ห่อก็น้อยๆ จ้ะ จะเฮ็ดห่อใหญ่ๆ ก็ได้จ้ะ
Co się stało?
จ้ะ มีกีบหน่อยหนึ่ง
Daj bananka tu trochę twojej małej pysi.
นี่แหละจ้ะพับกีบหน่อยห นึงจ้ะแล้วก็วาง
To mama ci bananka odkroi ci trochę.
จ้ะงามบ่พี่น้อง
Hast noch ein bisschen Banana? Für Linda?
ใบตองมันก็ทั้งใบน้อยใบใหญ่ใบตองมันแตกหลายจ้ะพี่น้องใบตองช่องแข็ง มันก็แต่ว่ามันก็แก้ขัดได้ แก้ขัดได้พี่น้องต้องมาเลือก เอา
Hier diese?
ใบตองน้อยก็ห่อน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง
Jeszcze.
นี่จ้ะ
Co? Macio?
ใบตองน้อยก็ห่อน้อย ประดับประดาหน่อยอันนี้ จ้ะ ทุบเข้าไป ให้ข้าวมันลงบ่ให้มันเลอะออกมาข้างนอกใบตองนะจ๊ะเนาะให้มันลงเป็นก้อนกันดีๆจับกันเป็นก้อนดีๆจ้ะเห็นบ่ น้ำมันทาใบตองเนาะจ้ะแล้วสิเฮ็ดให้ข้าวบ่ติดใบตองเวลานึ่งสุก จ้ะงามบ่พี่น้อง เอาแค่เท่าที่เราทำได้นะจ๊ะบางคนก็บ่จับกีบ แต่ว่ายายสุจะจับกีบเพราะว่าข้าวต้มผัดถ้าไม่จับกีบมันก็บ่เป็นข้าวต้มผัดนะจ๊ะมันจะกลายเป็นข้าวต้มมัด นี่แหละจ้ะ ห่อไปเรื่อยๆจ้ะอันนี้ยายสุสิห่อให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ห่อให้เบิ่งจักหน่อยพอ จะให้เบิ่งว่าพับแบบใดมันจริงๆเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นแหละจ้ะแต่ว่าก็เฮ็ดให้เบิ่งสำหรับคนที่บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะพับเข้าไปเด้อจ้ะพี่น้องนั่นแหละเราต้องวางเรียงกันเป็นตับเป็นตับจ้ะ จะได้งามบ่พี่น้องเดี๋ยวยายสุไปห่อต่อเนาะจ้ะเนาะ จ้าเสร็จแล้วจ้า ยายสุก็จะนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นหม้อนึ่งบ้านเฮาอาจจะใช้เวลานึ่งนานจักหน่อยหนึ่งจ้ะ เอาเศษใบตองที่เหลืออยู่นะวางโปะๆไว้จ้ะ อายมันสิบ่ออกมันสิได้บ่แตกข้าวต้มมันสิได้บ่แตกเนาะจ้ะเนาะวางให้มันเป็น หม้อซึ้งบ้านเฮาบ่แนะนำให้ใส่นะจ๊ะพี่น้องถ้าเป็นไปได้หาซื้อหม้อซึ้งเยอรมันนี่แหละจ้ะยังมีขายอยู่จ้ะ ปิดไว้เลยแล้วก็นึ่ง อันนี้เสร็จแล้วจ้ะอันนี้เป็นหม้อซึ้งของเยอรมันจ้ะอันนี้จะนึ่งของโปแลนด์บ่แม่นของเยอรมันนึ่งง่ายสุกเลยจ้ะพี่น้องอันนี้จะสุกไวจ้ะหม้อซึ้งบ้านเฮามันสิเป็นหม้อสเตนเลสสิสุกยาก อันนี้มันเป็น อันนี้หม้อสเตนเลสหม้อซึ้งบ้านเฮามันสิเป็นอลูมิเนียมสุกยากอันนี้สเตนเลสสุกง่ายจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าข้าวต้มยายสุเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ยายสุนำนะจ้าสวัสดีค่ะ